พอเดือนนี้เข้าสู่ปีใหม่ไทยเต็มๆเขาเจอกับอะไรอ๋อโหได้ไพ่แห่งการเรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยชาวราศีเมษบอกได้เลยว่าจะต้องเน้นในเรื่องของการใฝ่รู้ใฝ่เรียน
อืม
ค้นคว้าหาตนเองให้ได้นะคะ แล้วที่สำคัญเดือนนี้ชาวราศีเมษจะมีเกณฑ์ในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการสอบการแข่งขัน
อืม
ต่างๆเกิดขึ้น และที่สำคัญนะคะ เดือนนี้ชาวราศีเมษก็จะมีในเรื่องของการดูแลตนเองเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้หรือการพัฒนาในเรื่องของสายงาน และยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนาตนเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษก็จะมีมุมมองในเรื่องของวิธีการจัดการตนเองในทิศทางที่ดีขึ้นโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของสายงานบอกได้เลยว่าเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษก็จะได้ใช้ความรู้มากเป็นพิเศษนะอาจารย์โอม ที่ผ่านมาในความรู้ที่มีอยู่อาจจะมีโอกาสได้เคาะฝุ่นหรือได้ดึงกลับมาใช้แน่นอน และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดอยากจะให้หน้าที่การงานมีการพัฒนาต่อเนื่องอย่างดีขึ้นเนี่ย จะต้องมีในเรื่องของการเรียนหรือการเขาเรียกว่าเสริมความรู้ในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้บางคนนะคะทำงานไปด้วยอาจจะเรียนไปด้วยก็เป็นได้ มีการวางแผนใน2ทิศทางในเวลาเดียวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวราศีเมษก็คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เดือนนี้ชาวราศีเมษอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนบ้าง เนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการทุ่มเท เป็นช่วงเวลาแห่งการเขาเรียกว่าตั้งอกตั้งใจในเรื่องของการพัฒนาและการทำงานนะคะ แต่ที่สำคัญนี่ก็จะมีในเรื่องของอารมณ์บางอย่างที่ทำให้ชาวราศีเมษอาจจะมีอารมณ์บางช่วงเวลาที่ ตึงจนเกินไปเครียดจนเกินไป อาจจะมีมุมบางมุมที่ทำให้ชาวราศีเมษอาจจะต้องมีการปรับตัวเองให้ได้ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ
อืมครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ชาวราศีเมษก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันกับเรื่องของภายนอก เช่นการดูแลตนเองหรือการซื้อของเกี่ยวพันกับการบริจาคหรือการช่วยเหลือนะคะ หรือมีโอกาสได้ทำบุญหรือการนำเงินที่มีอยู่เนี่ยไปบริจาคเกี่ยวกับมูลนิธิต่างๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมษนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาตนเอง เดือนนี้อาจจะต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับในเรื่องของการ เสริมความงามการดูแลตัวเองการซื้อเสื้อผ้าหน้าผมในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการปรับเปลี่ยนบุคลิกต่างๆ แต่ถ้าเกิดจ่ายไปแล้วรู้สึกว่าชาวราศีเมษจะมีความสุขและพึงพอใจในสิ่งที่จ่ายไป เนื่องจากว่าจ่ายไปแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคนมีคู่มาเกี่ยวโยงมาเกี่ยวพัน
อืม
นะคะ ถ้าคนที่ยังไม่มีความรักเนี่ยช่วงนี้ระมัดระวังให้มากที่สุดก็คือในเรื่องของคนมีคู่ มาเกี่ยวพันและที่สำคัญตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะมีอารมณ์แปรปรวนหรือมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องเครียดในเรื่องของความรัก ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะวางแผนในเรื่องของการมีครอบครัวหรือวางแผนในเรื่องของการมีบุตรนะคะ หรือมีกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องของการจัดการเรื่องของความรักและอนาคตเกี่ยวกับบุตรหลานนั่นเองสำหรับชาวราศีเมษค่ะอาจารย์โอม